ครับก็สวัสดีนาๆนะครับ วันนี้มาที่แถวหลังโรงเรียนเทคนิคการนะครับ ภาคขันก็หนักอยู่นะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ คนน้อยๆนะครับวันนี้10กว่าคน15-16 คนนะ บ่อ26 ไร่นะครับ ก็เดินรวมนะครับเลือกเจาะเอาจะเอาชุดไหนก็แล้วแต่นะเดี๋ยวลองดูนะ นี่ครับ เราประเดิมด้วย Drive-T นะครับ ตัวนี้11 กรัมนะครับตาสีเหลือง ตัวนี้ติดสติ๊กเกอร์ใหม่นะครับ ยังไม่วางจำหน่ายนะครับ รอติดตามผมใส่เกียร์3นะครับ เนื่องจากวันนี้ มันมีหมอกตอนเช้านะครับ ไล่เกียร์3ก่อนนะครับให้มันเหยื่อมันเหินขึ้นจากผิวน้ำนะครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับ วิธีตัวใหม่นะครับ สติ๊กเกอร์นะครับติดแถบนะครับ 11 กรัมครับผมเยี่ยงเลย กำลังดีครับ5-6 ขีด มาเปลี่ยนสีนะครับตรงนี้ เหลืองหลังส้มนะครับ ติดสติ๊กเกอร์นะครับ ใส่เกียร์ 2ครับ
Hmm? Oh my God.
โอ้ยกุ้งคายกุ้งเต็มปากเลย นี่ครับ ไอทีครับ เหลืองหลังส้มนะครับ กอยกนิดนึงนะครับเพราะว่าสวะใต้พื้นมันเยอะครับ สวยมากอันนี้ดันโลเลยครับ ไอทีครับ หลังส้มครับเหลืองหลังส้มลองเปลี่ยนสีดูครับบางทีเขาก็ไม่ชอบสีนี่เราก็เปลี่ยนตามสเต็ปไป ใส่เกียร์2ครับ11 กรัมตัวนี้ โอ้โห ขึ้นจิบเพียบครับ ยังเลือกเหยื่ออยู่ โอ้ติดเลยครับตัวนี้ กอยกครับ นี่ครับ สวะใต้พื้นมันมีหญ้าเยอะ ดูดเลยครับ นี่ใสสวยครับตัวนี้สันโลครับ โอ้ยกุ้งคายกุ้งเต็มปากเลย นี่ครับ ไอทีครับ เหลืองหลังส้มนะครับ กอยกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าสวะใต้พื้นมันเยอะครับ สวยมากตรงนี้ดันโลเลยครับ บิ๊กเลยครับอ้วนนะตัวนี้ ได้ทีครับดำหลังเขียว11 กรัมแล้ว ตัวนี้ใส่เกียร์3แล้ว โดดติดเลยครับตัวนี้ ตีลงไปโดดติดเลยไม่ต้องวัด ได้ทีครับ มาก ดำหลังเขียวครับตัวนี้11 กรัม ได้ทีครับ โอ้ย นี่ครับ โดดกัดลอยเลยครับกลางบ่อนู่น มุมกล้องอาจจะไม่เห็นครับ นี่ครับได้ทีครับ ไป5-6 ขีดครับ ดำหลังเขียว โอ้โหโดดติดเลยครับตัวนี้ ตีลงไปโดดติดเลยไม่ต้องวัด ได้ทีครับ ปลามันอยู่ในฝูงปลานิลครับ ดันโลครับตัวนี้ โอ้ยมาก ดำหลังเขียวครับตัวนี้11 กรัม ได้ทีครับ โอ้ย นี่ครับ โดดกัดลอยเลยครับกลางบ่อนู่น มุมกล้องอาจจะไม่เห็นครับ นี่ครับได้ทีครับ ไป5-6 ขีดครับ โอ้ ติดเลยครับ ครับ ปลาปูครับ โอ้ ใช้ทีทั้งคู่ครับเก็บก่อนเก็บปลาก่อนครับ โอ้ยเรียบร้อย นี่ครับ มีกัดกระแทกขามือ
เต็มคำเลยอ่ะ
ไอทีครับ ดำหลังเขียวครับ อุ้ยโตด้วย
ว้าว
งามตัวนี้ นี่เบียดโลเลยครับ
อยู่ใกล้แท็กเตอร์ด้วยนะ
โอ้ติดคอเลย นี่ ไอทีครับ ดูนี่เต็มคำเต็มคำดำหลังเขียวครับ นี่ ยอด ตัวนี้โลครับ อ้วนตับ
ถ่ายรูปนิ่งด้วย
มือถ้าลากไปสักรอบแล้วสวยเลย โอ้โหเรียบร้อย นี่ครับ อันนี้กัดกระแทกขามือเลย ไอทีครับ ดำหลังเขียวนะครับ11 กรัมตัวนี้ โอ้ยลันโล ป๊าบ สวยงามตัวนี้ นี่เบียดโลเลยครับ โอ้ติดคอเลย นี่ ไอทีครับ ดูนี่เต็มคำเต็มคำดำหลังเขียวครับ นี่ ยอดใส่ ตัวนี้โลครับ อ้วนตับ ไอทีนะครับ ใส่เกียร์สองนะครับตัวนี้ลายสติ๊กเกอร์ตัวใหม่ครับ โดนเลย โดนครับ เหลือเชื่อ โอ้ อันนี้โลอัพครับ งามมาก ตีไม้แรกลงไปโดนเลย นี่ครับ ดำหลังเขียวครับสีใหม่นะครับ ติดสติ๊กเกอร์นะครับตัวนี้ โลอัพครับ ใหญ่มาก ดูดแล้วตัวนี้ โอ้ยไฟจะปิ๊ก โอ้โห บิ๊กทั้งนั้นเลย ไอทีครับตัวนี้พระเอกนะครับ ดำหลังเขียว โอ้ นี่ โอ้โห ไซส์บิ๊กก็อยู่หมดครับ นี่ครับดำหลังเขียวใส่เกล็ดครับตัวนี้ครับ เป็นสติ๊กเกอร์ครับตัวใหม่ ยังไม่วางจำหน่ายนะครับ นี่ครับโดนไซส์มีแต่บิ๊กนะครับ นี่ครับ ใหญ่จัดนะครับตัวนี้
Oh my God.
ครับวันนี้ก็สรุปผลประกอบการนะครับ วันนี้แต่เช้ามาปลากัดถึงประมาณ 11 โมงนะครับ 11 โมงได้ 9 ตัวตั้งแต่ 11 โมง ก็ยังอยู่เท่าเดิมครับเนี่ย 9 แต้มดันโลนั่นเลยครับ ตัวอ้วนๆนะครับ มีโลกว่าก็มีนะครับ 9 แต้มนะวันนี้จาก Drive-T นี่ 8 ตัวเลยนะครับ ไดบิ๊กๆเลยนะครับ แล้วก็ไดเอ็ก1ตัวนะครับ ไดเอ็ก1ตัว อย่างอื่นตียากเพราะว่า ลมมันแรงนะครับเลยใช้กระดี่อย่างเดียววันนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับโอ้ตึงมือหนักมาก 9 ตัวน่าจะ รวม10 โลนะครับ โอ้ยหนัก เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ตัวนี้ก็โลกว่า โลกว่า 3 ตัว 4 ตัวครับ แล้วก็ใช้ 7-8 ขีดครับ มีเล็กอยู่ตัว 2 ตัวครับ เล็ก 2 ตัว 3 ตัวตายไปตัวครับนั่นก็ตึงมือทุกตัวครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ เจอกันทริปหน้าครับ